น้ำตาลลืมน้ำตาล <laughs> ลืมน้ำตาล ไม่ได้เลยนะคะเมนู ต้องมีน้ำตาลหน่อยนะคะ เมนูนี้จะลืมน้ำตาลไม่ได้นะคะ สักหน่อย เราก็ว่ามันขาดอะไรเนี่ยไม่อร่อยเลยเพราะว่ามันไม่มีน้ำตาลนี่เอง ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณเอพีพันทรนะคะเอเคผ่านผ่านผ่านมาค่ะผ่าน ยายเล็ก <laughs> กำลังนึกถึงยายเล็กอยู่พอดีเลยตำส้มตำนี่ต้องไปบ้านยายเล็ก บ้านเก๋ๆก็อร่อยอร่อยสำหรับเก๋ๆนะเพราะว่าเก๋ไม่ได้ไปกินบ้านยายเล็กนะ ยายเล็กเขาจะใช้ อะไรนะน้ำตาล น้ำตาลทราย อืม อร่อยละ อร่อยแล้ว อร่อยแล้วเติมเติมมะนาวอีกแล้ว เดี๋ยวเราตำอันนี้ก็เสร็จละ อร่อย สับแตงค่ะสับแตง ใส่ลงไปเลย ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะที่แวะมามากินตำแตงกันนะคะวันนี้มีต้มแซ่บขาหมูนะคะแล้วก็ ตำแตงนะคะตำแตง ตำแตงอร่อยอร่อย อยากกินมานานแล้วเพราะว่าไม่ได้กินไม่ได้ทำมานานแล้วเมนูแตง มาค่ะยายเล็กขอบคุณนะคะน้องดากินไหมคะตำแตงน้องดาบอกเพิ่งจะกินตำไปส้มตำไป ขอบคุณนะคะ thank you so much I love you นะคะ Good afternoon นะคะสำหรับคนที่อยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ที่ลงมาทักทายนะคะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว คนอะไรนะคนจร ชายนิรนามชายนิรนาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทานทาน ไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย คอมเมนต์มันไม่เลื่อน ขอบคุณนะคะ คุณลาล่า พี่เปิ้ลนะคะยายเล็ก เคเค น้องดาแมวยิ้มนะคะ เจ๊ตุ่มนะคะ ไปเที่ยวเดี๋ยวก็มาสวัสดีค่ะ คุณกาซ่า เลิฟสิบสี่ ใช่ไหมน้อ <laughs> ใช่ไหมน้ออีกแล้ว คุณกาซ่าบอกไม่เคยจำได้เลย ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ มากินตำแตงค่ะ โอ้โห นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลูกหนึ่ง ไม่กล้าตำแรง เอ้ย ไม่กล้าสับแรงกลัวโดนมือ ตำแตงนี่น้ำมันจะเยอะนะ เราต้องเอาแบบว่าเข้มข้นนิดนึง ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ กินได้หมด ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่กินได้หมดนะคะ เดี๋ยวเราใส่กุ้งทีหลังเพราะว่า เราเอากุ้ง น้ำก่อน ไปลวกน้ำร้อนก่อน ลืมลืมยังไม่ได้ต้ม ยังไม่ได้ลวกเลย โอ้ยดู ดิ้นออกมาข้างนอก อืม อืม อร่อย อร่อย อร่อยค่ะ ตำแตง ตำแตงนะคะ แต่ว่า โอ้ มันขาดอะไรไปอย่าง ขาด